คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวปราสาทหินพิมายไหมครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ไม่ใช่แค่เมืองปราสาทหินครับ
มีความสำคัญมากกว่านั้น
เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบในรู้ไปไม่เท่านั้นครับ
ไม่เท่านั้น
พิมายนี่นะครับเป็นอำเภอใหญ่หนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
ใช่นะครับผม
นะ
โอ้โหด้วย
ไปเรียกว่าเป็นชุมทางที่สำคัญมาตั้งแต่ครั้งโบราณเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมืองพิมายหรือพื้นที่ที่เป็นปราสาทหินพิมายเรียกว่าสร้างเมืองเนี่ยซ้อนทับกันมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ยุคสำริดนู่น
เท่าที่ผมรู้จักเนี่ยปราสาทหินพิมายก็คือในยุคของเขมรเป็น
ในยุคของขอม
เก่ากว่านั้นอีกเหรอครับพี่หนึ่ง
เก่ากว่านั้นเพราะว่ามีการค้นพบภาชนะเป็นภาชนะสีดำเขาเรียกกันว่าพิมายดำภาชนะดินเผาสีดำอันนี้ครับก็มีความเชื่อมโยงกับภาชนะที่เขาใช้กันเมื่อประมาณ500 ปีก่อนคริสตศักราชความเก่าแก่ของเมืองพิมายเนี่ยเรียกว่าเก่าแก่มากๆเมืองพิมายเนี่ยก็คือเมืองหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นเมืองปลายทางจากเมืองนครธมมาเรื่อยๆเส้นทางราชมังคามีจารึกที่กล่าวถึงกันไว้
สร้างเส้นทาง นะแล้วก็มีปราสาทหินองค์เล็กๆตามรายทางตามถนน
ใช่
ที่สร้างจากเมืองนครธมสิ้นสุดที่เมืองพิมาย
ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพราะว่าคำว่าพิมายเนี่ยมีคำหลายคำที่ปรากฏเคยได้ยินคำว่าวิมายปุระไหมครับ
แต่จริงๆมีมากกว่านั้น ไม่เคยครับที่ผมเคยได้ยินนะเคยได้ยินคำว่าพินายนอนหนู
พี่นาย
พอพานสระอินอนหนูสระอายอยักษ์
อยู่ในคำให้การชาวกรุงเก่าครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์ว่ามีการตั้งเมืองเจ้าพระยานมหานครก็คือเมืองนครราชสีมา
อืม
และก็มีเมืองบุรีรัมย์มีเมืองพิมายและอีก2เมืองเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเมืองลูกหลวงของเมืองนครราชสีมาอีกทีหนึ่งจึงปรากฏคำว่าพี่นายขึ้นในเอกสารโบราณแต่นี่อีกด้านหนึ่งครับวิมายปุระเนี่ยเขามีจารึกอยู่ในส่วนของระเบียงโคดทางด้านทิศใต้เรียกว่ามีการเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่าวิมาย
ครับ เขียนไปตรงประตูเลย
วิมายปุระแล้วก็มีจารึกปราสาทพระขันนะแล้วก็มีจารึกต่างๆที่มีการกล่าวถึงเรื่องเมืองนี้แล้วก็มีคำสันนิษฐานครับตัวของคำว่าพิมายมาจากคำว่าพิมานเราเคยได้ยินคำว่าวิมานใช่ไหม
วิมานผมรู้จักวิมานก็คือ
วิมานที่อยู่ของเทวดา
ที่อยู่ของเทวดานางฟ้าบนสวรรค์
ก็สอดคล้องกับการตั้งของปราสาทหินตรงนี้เดิมเนี่ยเป็นเทวสถานแล้วก็มาเป็นศาสนสถานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ตรงนี้คำว่าพิมายเนี่ยมีตำนานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท้าวปาจิตกับนางอรพิน
เป็นยังไงครับพี่หนึ่ง
มีเรื่องราวมาจากตอนหนึ่งในตำนานตัวของนางอรพินเนี่ยเป็นมเหสีของพระเจ้าพรหมทัต
อืม
เรียกว่ามีรูปงามตัวของท้าวปาจิตเนี่ยก็ปลอมตัวครับโดยมากับแม่นะของนางอรพิมชื่อว่ายายบัวในประตูถามจะไปไหนบอกว่าจะมาหาน้องสาวที่ชื่อว่าอรพินเป็นมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตพอนางอรพินเนี่ยนะซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมองเห็นครับท้าวปาจิตเนี่ย
ครับ อ่ะ
ก็เลยรู้สึกดีใจก็อุทานมาพี่มาเมืองพี่มาเมืองพี่มาเมือง3 ครั้ง
อืม
พอพูดเร็วๆก็จะกลายเป็นพิมาย
โอ้ ที่มากลายมาเป็นคำว่าพิมายก็คือเป็นชื่อเมืองอยู่ตรงนั้นเลย
อันนี้ก็คือเป็นตามตำนานที่เขาว่ากันแบบนั้นว่าชื่อของเมืองพิมายเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม
จริงๆเนี่ยในตัวของพิมายเนี่ยนะมีความสำคัญนะเพราะว่าเป็นเรื่องของเส้นทางในการค้าในการเดินทางเพราะว่าเชื่อมโยงในส่วนของแม่น้ำชีแม่น้ำโขง
ครับ อืม อืม
นะแล้วก็ในช่วงลงไปถึงเทือกเขาพนมดงรักไปทางเขมรทางนู้นได้เป็นเมืองที่เป็นชุมทางในการเดินทางค้าขายนะครับแล้วก็เป็นเมืองแห่งศูนย์กลางของพุทธศาสนานะครับในนิกายมหายาน
อ๋อ ครับ โอ้แสดงว่าเป็นศูนย์กลางในความเจริญในสมัยโบราณเนี่ยทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมเศรษฐกิจพุทธศาสนาการเมืองการปกครองจนมาถึงเรียกว่ายุครัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้
ใช่ ครับ ครับ ใช่ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีจารึกเอาไว้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้กัน
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวจารึกอันนี้นะครับในจารึกของขุนศรีชัยราชมงคลเทพเป็นแม่ทัพสำคัญที่สมเด็จพระบรมราชาที่2หรือเจ้าสามพระยาเนี่ยทรงให้มาตีเมืองพิมายก่อนจะไปตีเมืองนครธมเมืองนี้นะครับจึงมีความสำคัญตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ในสมัยของพระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับเมืองนครราชสีมาเป็นเมืองเจ้าพระยามหานคร
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เมืองพิมายครับก็ถูกผนวกเข้าด้วยจนมาถึงในช่วงของปลายกรุงศรีอยุธยาหลังจากที่เสียกรุงครั้งที่2มีชุมนุมก๊กเจ้าพิมาย
ถือเป็นกบฏ
ใช่
กับส่วนกลางนะ
ใช่จนในที่สุดนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต้องมาปราบกบฏเจ้าพิมาย
เป็นยังไง ชุมนุมเจ้าพิมาย
ลงไปได้ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์เองเมืองนี้ก็เป็นชุมทางในการเดินทางการค้าที่จะไปในที่ต่างๆอย่าลืมนะนครราชสีมาเชื่อมโยงกับจังหวัดอะไรได้บ้างไปได้ทุกทิศทุกทางทีเดียวฉะนั้นเมืองพิมายเนี่ยครับจึงมีความสำคัญตรงด้านนี้นอกจากชื่อพิมายพิมานวิมาย
ครับ ตะวันออก อืม ครับ อืม
วิมายปุระ
พินายก็มีใช่ไหม
พินายก็มี
ล้วนแล้วเราสรุปกันเป็นเมืองพิมายนั่นเองเราให้ความสำคัญตรงนี้แม่ภูมิใจแทนชาวโคราชหรือชาวนครราชสีมาจริงๆนะครับผม
ใช่เพราะว่าโอ้โหเมืองประวัติศาสตร์ของเมืองนี้มีความเก่าแก่มาก
เรียกว่ายังขุดค้นกันไม่รู้จักจบนะครับผม
ที่นี่สวยงามนะมีสถานที่หลายๆที่นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เคยอ่านเรื่องของท้าวปาจิตกับนางอรพินเนี่ยก็จะมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องเช่นเป็นสระแมว
อืม อ่า
บอกเป็นสถานที่อาบน้ำของนางอรพิมหรือว่า
อืม ลำปลายมาศ
ใช่รำไปมาศก็คือสถานที่ที่ท้าวปาจิตฮะโมโหนางอรพินแล้วก็โยนขันหมากของท้าวพรหมทัตเนี่ย
ก็ใช่ถูกไหม อืม
ทิ้งน้ำทั้งหมด
ไปอยู่ที่ลำปลายมาศก็คือปลายน้ำนะโอ้โหยังมีเรื่องเล่าตำนานที่เกี่ยวเนื่อง
ใช่ โอ้สถานที่เยอะแยะมากมายวันนี้พาไปพิมายแล้ว
นะเกี่ยวเนื่อง อ่า
จะไปที่ไหนต่อดี
นะเราลุยอีสานกันต่อไหมงั้นเดี๋ยวอาจจะไปจังหวัดเลยสักนิดหนึ่งพระธาตุศรีสองรักใครรักกับใครมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ยังไง
ผมชอบ เขาบอกว่า เป็นสถานที่ที่สำคัญ อุบไว้ก่อนดีกว่า
ถูกไปก่อนนะถ้ามีโอกาสจะมานำเสนอนะครับวันนี้พวกเราสองคนในรู้ไปไม่เท่านั้นนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
<laughs> รู้ไปไม่เท่านั้น กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครับ
ถูกต้องวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ